No.
ชุดที่สี่แล้ว ข้อที่หนึ่งเนี่ย นักเรียนใช้การแยกตัวประกอบแบบธรรมดาเลยนะ มันก็จะได้ x นะฮะ ลบเจ็ดนะ กับ x ลบสิบ นี่ก็จะไปได้ข้อลบลบนะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สองนี่นักเรียนก็ต้องสังเกตดูนะว่านี่ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกันนะ เราก็สามารถดึงตัวร่วมได้นะฮะ ดึงออกมา ทำให้ด้านในเนี่ยเหลืออยู่แค่ นี้เปิดวงเล็บไปเลยนะ แล้วก็บวกลบกันนะฮะ ตัวนี้บวกกันไม่ได้ก็ติดไว้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็บวกด้วย สอง วาย ก็ยังไม่มีในช้อย ถ้ายังไม่มีในช้อยเนี่ย น้องก็ต้องจัดรูปอีกนะฮะ ดูแล้วเนี่ยเราน่าจะดึงสองออก สองวงเล็บหลังนะ ก็จะกลายเป็น สอง เอ บี สอง เอ็กซ์ วาย นะฮะ ก็จะไปตรงกับข้อที่หนึ่ง ตัวนี้ก็เราทำแบบไม่ต้องจัดรูปก็ได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็น สี่ กับ สอง ตัวหลังก็คือ x กับ x อันนี้ต้องเป็นบวกนะคะ อันนี้เป็นลบนะคะ วันนี้บวกสี่กับลบสอง บวกสี่ อ่าไม่ได้ ก็เปลี่ยนใหม่เป็นลบสี่กับบวกสอง มันจะได้เท่ากับลบสอง งั้นก็จะไปตรงกับช้อยข้อที่หนึ่ง อันนี้เราก็เช็คทุกข้อนะ นี้ก็แยกได้เป็น x ลบหก x ลบสอง เขาบอกว่าข้อใดไม่เป็นใช่ไหม ข้อหนึ่งเป็น อันนี้ก็จะได้เป็น x บวกสิบ แล้วก็ x บวกสอง ข้อนี้เป็นไหม ข้อนี้ไม่เป็นนะ ข้อสอง แล้วก็ข้อที่สามนี่น้องจะได้เป็น x ลบเจ็ด กับ x ลบสอง นะ เอาข้อนี้ก็เป็นอีกนะ ให้ข้อนี้ได้เป็น x ลบหก กับ x บวกสาม ข้อใดไม่เป็นใช่ไหม ก็ตอบได้สองข้อนะ ตอบได้ทั้งข้อสองแล้วก็ข้อสี่ ต่อไป ทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลยอันนี้ นี้น้องก็จะได้ x บวกหก x บวกสอง และ x ลบสิบนะ x ลบสอง ข้อที่สามก็เป็น x บวกสาม บวกบวกก็ได้บวกทั้งคู่นะ x บวกห้า อันนี้ก็จะเป็น x บวกสิบห้า กับ x บวก บวกบวกนะ บวกสอง นี่เขาถามว่าข้อใดไม่เป็นจริงๆน่าจะถามผิดนะ แล้วน้องก็ตอบได้สามข้อเลย ตอบข้อหนึ่ง ข้อสองก็ได้ ข้อสามก็ได้ เขาน่าจะถามว่าข้อใดเป็นนะ แต่ว่าเราก็เอาตามโจทย์ ก็ตอบได้สามข้อเลย ต่อไปข้อที่หกนะ อันนี้น้องก็เป็น x กำลังสอง อันล่างเป็น x กำลังสอง ข้างหลังก็จะเป็นห้ากับหก มันต้องมีบวกอันหนึ่งลบอันหนึ่ง เราก็บวกที่ห้าลบที่หก มันจะได้เป็นลบหนึ่ง นะน้องก็ตอบข้อ ข้อสี่ ต่อไปข้อที่เจ็ด อันนี้ก็เห็นว่ามันเหมือนกันอีกแล้ว นี่ก็เหมือนกัน แล้วก็หลังเหมือนกันใช่ปะ น้องก็สมมุติตัวแปรขึ้นมาใหม่ นี่ a กับ b ก็ได้ นะ น้องก็จะได้เป็น a กำลังสองนะ ลบกับสิบเอ็ด เอ บี บวก สิบแปด บี นี่ เราก็แยกตัวประกอบ แล้วค่อยไปแทนค่าที่หลังนะ อันนี้ก็จะได้ a ลบ สอง บี นะ แล้วน้องก็แทนค่ากลับนะคะ แล้วก็บวกลบกัน มันก็จะได้เป็น x บวก y ลบ เก้า x ลบ เก้า y อันนี้เขียน เขียนเหมือนเดิมนะ บวก สอง y โอเค แล้วน้องก็จะได้วงเล็บแรกเท่ากับ แปด x ลบ สิบ y วงเล็บอันสุดท้ายเป็น x ลบ สาม y นี่ ตรงกับข้อสี่ ต่อไป อันนี้น้องก็แยกเป็นกำลังสองนะ เป็น x สอง แล้วก็สองอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่ง แล้วก็ผลต่างได้เลยนะคะ ก็จะเป็น x กำลังสองบวกหนึ่ง อันนี้แยกไม่ได้ก็ติดไว้ ลบหนึ่ง อันหลังแยกได้นะ ก็จะได้ทั้งหมดสามวงเล็บนะคะ อันนี้ นี่ก็ไปตรงกับข้อที่สอง ถัดมา อันนี้เขาให้เราดูว่าอันไหนเนี่ยไม่สามารถจัดรูปได้ ข้อที่ไม่สามารถจัดรูปได้ นั่นเองก็คำนวณทุกข้อเลยนะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ย น้องจะได้เป็นหน้ากำลังสองนะ บวก สองหน้าหลัง นี่ บวก ทำดูข้อเดียวพอ แล้วก็ลบออกด้วยตัวเดิม แล้วก็ของเดิมมีเก้าอยู่ เสร็จแล้วน้องก็รวบตัวหน้าเนี่ยจะได้เป็น x บวกกับ สามนั่นเอง ทั้งหมดกำลังสอง ตัวหลังก็หมด บวกเก้าลบเก้า เพราะฉะนั้นอันนี้สามารถจัดรูปได้ ข้อที่จัดไม่ได้ก็คือข้อสุดท้ายนะ ลองจัดดู a กำลังสองนะฮะ สอง a ทำให้ได้สี่ ตรงนี้ก็ต้องเป็นสอง แล้วก็หลังก็คือสองกำลังสอง แล้วลบออกด้วยสองกำลังสอง ของเดิมมีสี่อยู่ นี่ นะ น้องก็รวบเป็น a บวก สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนตรงนั้นเนี่ยน้องจะได้เป็นลบแปดนะ ถ้าจะให้เป็นกำลังสองก็ใส่รูทเข้าไป แล้วก็กำลังสอง ในข้อที่ไม่ถูกนี้ก็คือข้อสี่นะ ต่อไป อันนี้น้องแยกตัวประกอบก่อนนะ ก็จะได้เป็น สอง เอ ลบ สาม บี สอง เอ กับลบ สาม บี แล้วก็จะได้เป็น สอง เอ ลบ สาม บี ทั้งหมดยกกำลังสอง ว่ามันเหมือนกัน รวบได้นะ นี้เขาบอกว่า m กับ n นะ ไอ้บวกกัน m บวก n m คือสองนะ n ก็คือลบสาม งั้นบวกกันก็จะได้เท่ากับลบหนึ่ง ตอบข้อหนึ่ง อันนี้น้องก็ดึงตัวร่วมให้เหมือนตัวนี้ นี่เขากำหนดมาให้ หมายความว่าตรงนี้เราดึงได้นี่ เราดึงลบออก เราดึงสามออก เราดึง x เราดึง y อันแรกก็จะเหลือ x กำลังสองนะ สามไปแล้วก็เหลือสามเดียว ก็เหลือ x y เดียว ก็เหลือ y กำลังสอง นี่ แล้วเขาก็ถามว่า a กับ b บวกกันได้เท่าไหร่ เราก็จะได้ a บวก b a มีค่าเท่ากับ สาม เอ๊ะ สาม x อ่ะ อันนี้พี่ต้องเป็น อันนี้พี่ต้องเป็นบวก อ่ะ เพราะว่าเราคูณลบเข้าไปต้องให้ได้ลบเก้านะ แล้วก็ b คือบวก y กำลังสอง นี่เสร็จแล้ว ที่ตอบข้อสี่ เฮ้ย นี่ต้องดึงเครื่องหมายออก นี่ อันนี้ต้องเป็นลบ ยังไม่ใช่ข้อสี่นะ น้องต้องตอบข้อ ข้อสองนะ นี่ นี่ ใช่ไหม ดึงลบออก อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ โอเค ตอบข้อสอง <coughs> ถัดมาน้องก็แยกตัวประกอบตัวนี้จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวก บวกอันลบอัน บวกห้า สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ได้สิบสามไหม <coughs> แปด ไม่ได้ แต่ว่าเราจัดได้เหมือนเขาแล้วเราก็เทียบเอา a เราคือสองนะอันนี้ โจทย์เขาถามว่า a กำลังสอง ลบ b กำลังสอง มีค่าเท่าไหร่ ซึ่ง a เราคือสอง b เราคือสาม มันก็จะได้เป็นสี่ลบเก้า เท่ากับลบห้า ข้อนี้ก็ไม่มีคำตอบนะ อืม ไม่มีคำตอบ อืม สามห้าสิบห้า สิบห้าลบสองเหลือสิบสาม ต่อไป อันนี้น้องใช้ อันนี้ก็ได้ นี่ หรือจะใช้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็ได้ ใช้ได้สองอันเลย อ่า เอาแบบไหน อันนี้ถ้าเราจะใช้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหม มันก็จะเร็วหน่อยนะ เร็วกว่าวิธีนี้ หรือวิธีนี้ก็ได้ ได้เหมือนกันนะเนี่ย เอาไงดี เอาอันนี้ดีกว่า ลบ b ก็คือห้าห้ายี่ห้า บวกลบ square root เฮ้ย ลบ b เฉยๆ เป็นลบห้านะ อืม ลบห้าบวกลบ square root ยี่สิบห้า ลบ สี่ เอ ลบสี่ ซี หนึ่ง แล้วก็ สอง เอ น้องจะได้ลบห้าบวกลบ ยี่สิบห้าบวกสิบหก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ส่วนด้วยลบแปด แล้วก็ แยกออกมาก็จะได้เป็นลบห้า บวกดีบวก ห้า สี่ เอ สี่ ห้า บวก square root สี่สิบเอ็ด ส่วนแปด กับอีกอันหนึ่ง ห้า ลบ square root สี่สิบเอ็ด ส่วนแปด นี่ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเขาถามแบบรวบ x ใช่ไหม ถ้าเขาถามแบบรวบ x เนี่ย น้องก็ต้องได้ข้อ ข้อที่สาม ก็คือน้องต้องเอาไอ้พวกเนี้ย ไปเท่ากับศูนย์อีกทีหนึ่ง เพราะว่าอันนี้มันคือค่า x นะ แล้วก็ย้ายข้างเนี่ย เอาแปดไปคูณ x ใช่ป่ะ อืม แล้วก็ดึงตัวร่วม เนี่ย อย่างเงี้ย มันก็จะได้เหมือนกันนะฮะ ก็จะตอบเหมือนกันเลย กับข้อที่สาม โอเคไหม ต่อไป ข้อนี้น้องก็ตอบข้อหนึ่งเลย ง่ายอันนี้ อันนี้ก็จะได้เป็น สอง เอ เอ็น บวก สาม บี เอ็น อันนี้เป็น เอ เอ็น ลบ สอง บี เอ็น ตอบข้อหนึ่ง ต่อไปอันนี้ อันนี้โจทย์ผิดนะ อันนี้ไม่มีคำตอบเนี่ย ต่อไปข้อสิบเจ็ด ข้อสิบเจ็ดนี้ก็ไม่มีคำตอบนะ ถ้าแยกเนี่ย มันก็จะแยกได้เป็น x ลบห้า ช้อยน่าจะผิดอันนี้ บวกกับ สองรูทสาม ถ้ามันลบกันมันก็จะได้สามนะ แต่ว่า ในช้อยมันไม่มีนะ ไม่มีคำตอบ อืม ต่อไป อันนี้ก็แยกตัวประกอบ อันนี้เอาวิธีนี้ดีกว่า กำลังสองสมบูรณ์ งั้นกำลังสองสมบูรณ์น้องก็ดึงสี่ออก ข้างในเหลือ x กำลังสอง ลบ x ลบด้วยหนึ่งส่วนสี่ แล้วก็หน้ากำลังสอง สองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง แล้วลบออกด้วยหลังกำลังสองอีกทีหนึ่ง แล้วก็บวกด้วย เอ้า ลบด้วยของเดิมก็คือหนึ่งส่วนสี่ นะฮะ เสร็จแล้วน้องก็จะได้ตรงนี้เป็น รวบเลย เป็น x ลบกับหนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบด้วยนะฮะ รูทสองส่วนสอง นี่ แล้วก็จะได้ผลต่างเลยทุกคน ผลต่างพี่รวบเลยแล้วกันนะคะ จะได้เป็น สอง x ลบหนึ่ง ถ้าใช้วิธีนี้ก็คือเราไม่ต้องไปคูณไขว้นะ เพื่อหาค่า x อะ คือเรา เราทำแบบนี้เราได้เลย ตอบเลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนรูปแล้ว อืม เสร็จละ นะคะ ตอบข้อสี่ ต่อไป สิบเก้า สิบเก้า ก็จะเป็น a สามบวก สามกำลังสามนะฮะ ได้เป็น a บวกสาม a สอง ลบ สาม a บวกเก้า นะฮะ ก็ตอบข้อหนึ่ง ส่วนข้อนี้นะฮะ ก็แยกเลยนักเรียน ทำเป็นกำลังสามนะ x กำลังสองทั้งหมดกำลังสาม y กำลังสองทั้งหมดกำลังสาม หน้า ลบหลัง หน้า บวกหน้าหลัง บวกหลัง เสร็จตอบข้อสามนะจ๊ะ